วัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับลักษณะการส่งกำลังของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ วันนี้ผู้เรียนของเราก็มากันมากมายนะครับ อันนี้ มีด้วยกันอยู่ 3 ลักษณะการส่งกำลังของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามีด้วยกันอยู่ 3 อย่างด้วยกันนะครับ ก็คือ 1 ก็คือส่งกำลังจากด้านหน้านะครับ ส่งกำลังจากด้านหน้า หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าตัวข้างหน้านะครับ ตัวข้างหน้านะครับ เป็นตัวส่งกำลังนะครับ เห็นไหมฮะ ของล้อมีเบรกนะครับ แล้วก็มีนี่มันก็คือสายของมอเตอร์นั่นเอง นั่นก็คือตัวล้อหน้าเนี่ยคือเป็น hub นะครับ เป็น hub ที่ส่งกำลัง เป็นตัวฉุด เหมือนที่เราเรียกถ้าเป็นรถก็จะเป็นเหมือนขับเคลื่อนล้อหน้า นะครับอย่างนี้ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ นี่เป็น3ล้อ อันนี้เป็นขับเคลื่อนล้อหน้าของ2ล้อนะครับ ของ2ล้อนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ เห็นไหมฮะ จะมีรูใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ มันจะไม่ได้แฟชั่นนะครับ แต่จริงๆแล้วมันคืออะไรครับ มันคือมอเตอร์พร้อมกับแบตเตอรี่ที่อยู่ด้านหน้า นะครับ ถ้ามีการขับเคลื่อนเมื่อไหร่นะครับ ตัวล้อข้างหน้านี้ก็จะหมุนพาขับเคลื่อนไปนะครับ นี่เขาเรียกว่าลักษณะการส่งกำลังแบบ ขับเคลื่อนล้อหน้านั่นเองนะครับ ขับเคลื่อนจากข้างหน้านะครับ นะฮะคราวนี้ ก็อีกนิดแบบแรกนะครับ คราวนี้แบบที่2นะฮะแบบที่2เอามอเตอร์ไซค์ซากมอเตอร์ไซค์นะครับ มาประกอบรวมกันจุดเด่นก็คือนะครับ จุดเด่นก็คือเราอยากเซตรูปทรงให้ได้ตามที่เราต้องการนะครับ เซตรูปทรงที่ได้เราต้องการนะครับ จุดเด่นของมันนะครับ แล้วก็มีการขับเคลื่อนตรงกลางนะครับ แล้วก็วางแบตเตอรี่อยู่ตรงกลางนะครับทำให้แรงศูนย์เขาเรียกอะไรจุดศูนย์ถ่วงอ่ะจุด ถ่วงของน้ำหนักเนี่ยมาอยู่ตรงกลางนะครับ เวลาเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ มันก็จะไม่ เกิดการสมดุลนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ถ้าบางครั้งหนักมากๆอยู่ข้างหลัง บางทีเราขี่ๆไปบางทีมันอาจ จะยกได้ง่ายนะครับ อาจจะยกได้ง่ายนะครับ หรืออยู่ข้างหน้ามากๆเกินไป เวลาเราจะเลี้ยวจะอะไรก็อาจจะควบคุมลำบากนะครับ ตัวนี้อยู่ตรงกลางเนี่ยก็ถือว่า มีข้อดีของเรื่องในการสมดุลของน้ำหนักนะครับ
อืม ขอบคุณค่ะ
ครับก็ผมเฉลิมชัยนะครับจันทร์สิริสกุลนะครับ วิทยากรโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหนองจอกนะครับ สอนวิชาบริการมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ ให้แก่ ประชาชนท่านใดที่มีความสนใจที่ต้องการจะเรียนนะครับ ทั้งสร้างและประกอบนะครับ ขอบคุณมากครับ